อ้าวหมดไปตั้งนานแล้วนี่ บอกถามแล้วบอกไม่มีไม่มี
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่กาดกองต้านะครับ จังหวัดลำปางนะครับเดี๋ยวโอ้หาทางเข้าก่อนโอ้โหเขาขายอะไรร้านนี้คนมุงเยอะมากสวัสดีครับ อันนี้แม่ค้าขายอะไรเอ่ย เป็นไก่ทอดล้วนๆเลย นี่นะ ให้ดูนะครับแบบ เยอะมากนะครับ สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา อ๋อเป็นไก่ทอดแล้วก็เอาไปเขย่าผงแซบด้วย นี่นะครับโอ้ข้างหลังนี้ทอดกัน3กระทะเลยนะครับ ขายดีมาก
ร้านนี้แม่ค้าสวย
แม่ค้าสวย <laughs>
ใส่แซ่บก็เจ้า
นี่ก็จะเป็นผงแซบนะครับ นี่อันนี้ก็คือชิ้นละ10 บาทนะครับ ครับเข้ามาเลือกได้เลยนะครับ
อะไรนะ
มีทั้งหมดกี่แบบครับเนี่ย
จะเป็นไก่ทั้งหมด5 แบบ
5 แบบนะครับ
ถ้าเป็นแบบดิบจะเป็นลาบกับแซ่บ
อ๋อก็คือจะเหมือนกันเป็นลาบกับแซ่บ เป็นส่วนเดียวกัน
อันนี้จะเปรี้ยวๆ
อ๋อ
แต่วันนี้จะเป็นลาบ
อ๋อนะครับ
แต่รสชาติ
นี่นะครับทุกคนให้ดูนะแบบโอ้ก็เข้ามาหยิบกันได้เลยนะครับ ขายดีมากๆนี่แล้วก็ตรงนี้เขากำลังทอดกันอยู่เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ โอ้โหทอดไม่ได้หยุดทั้งหมด3กระทะ2คนทอด นี่นะนี้แย่งกันทอดสวัสดีครับ นี่คือทอดแบบต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้นี่อันนี้เตรียม นี่คุณแม่เตรียมมาเท่าไหร่วันนี้เยอะมากเลย <laughs> นะเอามาถังมาเริ่มเลยนะครับ นี่นะอันนี้สุกแล้วนะครับ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
นี่นะทุกคนให้ดูแบบโอ้ยนี่ทอดกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ นี่นะให้ดูแบบโอ้ร้านนี้แบบสุดยอดมากๆนะทุกคนให้ดูแบบ คนที่เข้ามา แย่งกันซื้อเลยนี่ นี่นะครับอันนี้ไฟผมแบตหมดนะครับวันนี้ ครับเราไปทางไหนต่อ ไปลงไหนต่อ
ลงนู่นเลยครับ
อ๋อลงถาดเลยอ๋อไม่ทันแล้วนะไม่มีเวลาพัก <laughs> นี่แล้วแบบโอ้ขายดีมากนะครับ
ไก่พี่ก็เร็ว
ไข่เนี่ยไม่ต้องชิมเหรอคะ
นี่นะให้ดูโอ้
ปีที่20แล้วเนี่ย
20 ปีแล้วนะครับ โอ้โห ไอ้ระดับตำนานเมืองลำปางได้เลยนะครับ
ตั้งแต่เด็กยัน
นี่คุณพี่ก็บอกว่าขายมาตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่เด็กยันโตเลยใช่ไหม <laughs> นี่แล้วคนมุงเยอะมากร้านเนี่ยแบบผมเดินผ่านผมตกใจเลยอ่ะ
แต่เกิดตอนนี้ลูกอายุ20
ตั้งแต่ลูกเพิ่งเกิดตอนนี้20แล้ว นี่นะทุกคนให้ดูแล้วแบบโอ้เขาขายดีมากๆนะครับ
ได้เลยนะจ๊ะ ถึงสั่งได้เลยนะครับ
ลูกค้ามากินตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ลูกโตแล้ว
ครับครับ สองเหรอครับใส่รวมนะครับ
อันนี้คนนี้ตั้งแต่ม.ปลาย <laughs> ตอนนี้ลูกอยู่มัธยมแล้ว
ข้าวเหนียวหมดแล้ว
<laughs>
ครับ
นี่นะแบบขายดีมากแล้วเป็นแบบร้านระดับตำนานนะครับนี่นะทุกคนนี่ดูแบบโอ้เขาแย่งกัน นะครับ
มันไม่มีชื่อจริงๆมันชื่อร้านไก่ทอดโชกุนแต่มันไม่มีป้าย
ร้านชื่ออะไรนะครับ
ไก่ทอดโชกุน
ไก่ทอดโชกุนขายดีจนไม่มีเวลาขึ้นป้าย
ครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่มีชื่อนะร้านมีชื่อแต่ว่าไม่มีเวลาขึ้นป้าย
เอาด้านนี้เลยครับ50 บาทครับ
นี่นะครับ ข้างหลังก็ทอดไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ครับ
นี่นะทุกคนให้ดูนะแบบโหขายดีมากๆนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ติดต่อหาทางร้านแล้วกันแต่ตอนนี้เขา ยังไม่ได้เปิดแฟรนไชส์เนาะ อนาคตไม่แน่ลองคอยติดตามกันดูแล้วกันนะ <laughs> นี่นะขายดีมากๆนี่ร่อนแป้งอีกแล้ว นี่ก็คือร่อนให้แบบเป็นแป้งละเอียดเลยนะครับ
เหนียวหมดแล้วครับ ไหนอ่ะ อ้าวหมดไปตั้งนานแล้วนี่ เราถามแล้วบอกไม่มีมีแค่นี้ เราก็ถามว่ามีอีกไหม โอ้ยเนาะ หมดไปตั้งนานแล้ว
นี่นะอันนี้แบบอันนี้เป็นตัวเขาบอกทีเด็ดเลยกับแก้มสุดชั้นดีนะครับ ตัวปีกไก่ทอดนี่ของชอบเลย
ชาวบ้านไม่ใส่
เอาอันไหนดีครับ
ไม่ใส่
ปีกไก่
ไม่ใส่แซ่บนะคะ
นี่ อันนี้คือแบบจะคลุกก็ได้ไม่คลุกก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะครับไหนให้ดู อ๋อมีผงอะไรบ้างผงลาบผง
ชีส
ชีส
แล้วก็แซ่บ
แล้วก็แซบนะครับ
ขายตั้งแต่ชิ้นละ5 บาทอ่ะ
ขายตั้งแต่ชิ้นละ5 บาทนะครับ
ขายแรกๆก็5 บาท
แล้วก็ตอนนี้มาเป็น10 บาท
มา
ขึ้นตามตลาดโลก
ตลาดไหม
ก็ไม่เต็มตลาด ตามไอ้ราคา
ตามราคาวัตถุดิบโลกนะครับ นี่มันก็ต้องมี
เพราะหลายอย่างมันขึ้นแล้วมันไม่ลงหมดอย่างน้ำมันแป้งอะไร
ใช่มันก็ต้องมีการปรับ
เข้ามาแซ่บๆเจ้า
นี่นะแล้วก็ ตัวเขาเรียกอะไรนะเทคนิคการเขย่าของเขาก็ แปลกใหม่ไม่ต้องใส่กระป๋อง <laughs> เขย่าในถุงได้เลยนะครับคือของมันก็อยู่ในถุงอยู่แล้วเนาะแล้วก็เขย่าในถุงได้
ขยับในถุงได้ สามชิ้นแซ่บๆของ
เอาข้าวหนึ่งถุงแล้วก็เอาปีกมัน20ค่ะ ไป20ธรรมดาเนาะ ธรรมดา ไป
อันนี้แม่ทำรสอะไรเอ่ย
อ๋อชีสค่ะ
เป็นชีสนะครับ
แซ่บๆนะเจ้า ชาวบ้านมาใส่แซ่บนะเจ้ามาใส่จ้ะ
นี่นะแล้วแบบโอ้โหขายดีแบบข้างหลังนี้ก็ทอดรัวๆนะ แม่เห็นแม่บอกว่าเริ่มมาตั้งแต่ตอน4 โมงนี้ยังทอดไม่หยุดเลยนะครับ โอ้โหนี่นะแบบขึ้นกันรัวๆนะครับ นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูนี่ก่อนไล่ให้ดูก่อนตอนนี้ลูกค้าเริ่มมานี่แล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเขาจะมีเป็นปีกไก่7 ชิ้น10 7 ชิ้นเท่าไหร่นะ
ชิ้น10 บาท
7 ชิ้น10 บาทนะครับ7 ชิ้น10 บาทก็ประมาณบาทนิดๆนะราคานะครับ นี่แล้วก็นี่จะเป็นตัวไก่แซ่บนี่นะ
เมื่อก่อนก็ขายชิ้นละบาท
อ๋อเมื่อก่อนขายชิ้นละบาทนะครับนี่ปรับมานิดนึง
ค่ะ
นะครับ
บาทก็ปรับมาเป็นไก่ชิ้น10
นี่แล้วก็จะเป็น ไก่แซ่บแบบ spicy chicken แล้วก็จะเป็นไก่ลาบมีชีสนะครับแล้วก็ ไก่โชกุนนะครับ นี่ไก่โชกุนคือยังไงแม่ เป็น original ของทางร้าน
ก็ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับ นี่แล้วจะเป็นไก่หมักเครื่องนะครับ นักเก็ตนะครับแล้วก็จะเป็นเอ็นไก่นะครับ สั่งได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้puklak channel ด้วยนะครับแม่ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ